ก็หมักแล้วพี่น้องบัดนี้ มาถึงขั้นตอนการปรุงก้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ติดตามตอนต่อไป บ่แม่นหวงไปหงเด้ ก้อย เริ่มแรกเราก็ใส่ข้าวคั่วก่อนเนาะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว ใส่หลายก็แล้วแต่เด้อ จะใส่หลาย ใส่หลายมันก็หอมแหละพี่น้อง แล้วแต่ผู้มัก อิหยังก็แล้วแต่ผู้มัก คือว่า เพิ่นก็ยังบอกว่าแขวนอู่ก็ตามใจผู้นอนเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วก็ใส่บักพริก มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่หลายคือเอา บ่มักใส่เนาะ อันนี้เราก็คนไปก่อน คนก่อนพี่น้อง คนก็คือคลุกนะครับ คลุกให้มันเข้ากันก่อน ก้อยต่อน หั่นบางๆ คนก็คือคลุกให้มันเข้ากันนะพี่น้อง ภาษาไทยก็คือคลุก คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เอาก็เฮ็ดพิถีพิถันแหน่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากคลุกให้มันเข้ากันแล้ว เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปพี่น้อง ผงชูรสครับ ผงชูรส ใส่หลายก็หล่น ใส่น้อยก็หล่น บ่ใส่ก็หล่นคือเก่าพี่น้อง คือว่าแล้วแต่เนาะ ใส่ลงไป เอาแบบนี้แหละ คนให้มันเข้ากันดี อันใดหล่นบ่ฮู้เด้อพี่น้อง <laughs> แล้วแต่สิคิด แซ่บคือเก่าครับ ก้อย มื้อนี้บ่ได้รอยเลือดหรอก ก้อยแบบบ้านๆของเฮานี่ ก้อยผงๆเนี่ย แต่มันอยู่บ้านเพิ่นก็ใส่มือนั่นแหละครับ อันนี้ก็บ่ได้มีถุงยาง บ่มีถุงยางใส่มือ กะซั่นมือคันไปแล้ว ใส่ถุงยางคันไปแล้ว ขนาดเฮาก็ใส่น้ำปลาลงไป ซั่นบ่ใส่หลาย เพราะว่าเกลือเฮาก็ใส่ลงไปแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ตอนเฮาเฮ็ดเฮาก็หมักเกลือแล้วไง น้ำปลาเฮาก็ใส่หน่อยๆก่อน เฮาก็ชิมก่อน มันบ่พอจั่งค่อยใส่ใหม่ แต่ใส่ไปเลย ถ้ามันเค็มก็เอาคืนบ่ได้เด้บัดนี้ มีแต่เอาน้ำมาใส่ ก่อนสิใส่หอมใส่หยังก็ชิมก่อนพี่น้อง ชิมเบิ่งว่ามันนัวบ่ บ่แม่นใส่หอมแล้วมาปรุงใหม่อีก ชิมก่อน เพราะว่าหอมมันแค่รสชาติที่ว่า บก คือว่ามันคาวบ่คาวอิหยังนั่นนะ โอ้ น้ำลายไหลคือกัน ชิมเบิ่งพี่น้อง ชิมเบิ่งซะก่อน พอบ่ หลังจากนั้นพอแล้วพี่น้อง อู้ แซ่บจั่งซี้เลย เฮาก็ใส่ผักลงไปบัดนี้ มีผักขะแยะ ผักขะแยะคือสะระแหน่ล่ะพี่น้อง คนศรีสะเกษเพิ่นเอิ้นผักขะแยะแหม ผักขะแยะแล้วก็อิหยัง ใบมะกรูดหั่นลงไปนะครับ ใส่ นี่ก็นี่ ต้นหอม ต้นหอม ผักชี ใส่ลงไปอีกครับ ใส่ผักหลายๆ คลุกให้มันเข้ากันพี่น้อง ก้อยขมมันเนี่ย อันนั้นหมักเพี้ยกับเลือดแล้วเนาะ นี่ อุ้ย รสชาติบัดนี้ เป็นจั่งใดพี่น้อง สีสัน มันก็บ่คือสันสีแหล้วเนาะ ถ้าสันสีมันก็สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน อิหยังบุ อันนี้มันเป็นสีสันธรรมชาติเนาะ ก้อยแบบธรรมชาติพี่น้อง โอ้ เป็นจั่งใดเนาะ มาเด้อพี่น้อง กับข้าวแลงนำกันมื้อนี้ เลิกงานมา ชีวิตคนทำงานก็แบบนี้ล่ะ มีโอกาสก็เฮ็ดกินแบบนี้ล่ะพี่น้อง บ่มีโอกาสก็ซื้อปลากระป๋องทอดไข่ <laughs> โอ้ยเนาะ ก็เว้าอีหลีเนาะ เว้าตรงๆ เด้อ จริงจังจริงใจ อาด ปุ้น ใส่หอมแล้วพี่น้อง นี่แล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ ก้อยบัดนี้ยังแจ่มเลยเนี่ย เสร็จสรรพบริบูรณ์ ก้อยขม ชิม ชิม ชิมให้พี่น้องเบิ่ง ชิมให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ เบิดคำสิเว้าพี่น้อง สุดยอดแล้ว ต้นตำรับ คุณพ่อ ที่พ่อเพิ่นบอกมา เฮ็ดจั่งใดมันสิแซ่บ นะจำไว้เสมอ ลูกพ่อท้อบ่ได้ ลูกแม่ก็อย่าแพ้เด้อ นั่นแหละครับ นั่นแหละคือคำเว้าคำสอนที่จำมาตลอดเนาะครับเนาะ สุดยอดแล้วครับ แซ่บ
หน้ามันนี่แหละ
เพื่อนอยากเซลฟี่ ให้เพื่อนชิมให้มึง
ใช่
มาสิพาออกยูทูบ มา
บ่ บ่
โอ้ย นี่มาสร้างว่า โอ้ หมู่บ่กล้ามา เอาชิมมึง ชิมมึง คือว่า โอเคแล้วเนาะ
พอแล้ว
โอเคครับ เนี่ยพี่น้อง บ่ได้กินโชว์นะครับเด้อ เพราะว่าสิไปเฮ็ดอ่อมอีกอยู่ เดี๋ยวอ่อมก็ค่อยติดตามเบิ่งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องคนเมืองศรีอินดี้ทัวร์นะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจในคลิปหน้านะครับเด้อ ถ้ากดกระดิ่งมันก็จะได้แบบว่ามีคลิปใหม่ๆลงไปอีก พี่น้องก็จะได้เห็นว่าเฮ็ดหยังจั่งใดอยู่จั่งใด ก็คลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีสุข มีแต่ความเจริญเจริญเนาะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนา ถืกหวยสามโตก็ได้ <laughs> ขอให้คิดนะครับเนาะ ความฝันก็คือกำลังใจชีวิตคนทำงานแบบนี้แหละครับ คือว่าทุกคนเนาะครับเนาะ กะมื้อนี้ผมก็บ่มีหยังหลาย กะสวัสดีครับ